นี่วิธีแกะ โอ้
Hey, you have a soju and what?
Ya las colocamos ahí, ya las colocamos.
Shoyu and wasabi.
วิธีแกะวิธีแกะ
วิธีแกะวิธีแกะ
มันให้ทุกคน
โอ้ยแกะแกะเก่งมากนะคะ It's a chili crab. Greek? Is it from Chile or what?
Chilean.
Chilean crab.
Only Chilean, only Chilean.
วิธีแกะปูนะ ปูชิลีนะอันนี้
น้อยนะ เดี๋ยวไปถ่ายมาหน่อย จะไปลง
เข้าไปแซวอ่ะ
This is a Chilean crab.
เปิดได้เลยเรามี
โอ้โห
น้อยนะ ไปถ่ายฝั่งนู้น
โอ้เห็นไหมเห็นป่ะพี่พีเอาด้วย เดี๋ยวก่อนพี่พีหนึ่งสองสาม Chilean crab นะคะ เย้ วิธีแกะนะคะ ดูวิธีแกะค่ะ เย้
เอาเธอไปถ่ายฝั่งนู้นมาเยอะแล้ว
ออเดอร์นะออเดอร์
อ่า
เฮ้ยทำไมมันล้มงี้วะเราถ่ายไม่ตรงป่ะวะ นี่มีพี่พีป่ะ มีโอเคแต่อีกอันนึงอะนาถ่ายที่พี่พีไปขุดหลุมเห็นป่ะ พี่เห็นยัง
โอเคเลยยัง
เอาส่งไปแล้วไงนะ
ไป
เอามาเป็นอาหาร
โตโต ดู เนี่ย ไปไปเธอไปอยู่ตรงนู้น ไม่ไม่ไปอยู่ตรงนู้น เนี่ยเออ ไม่เอานี่มาเออนี่นี่อ่าอ่าลูกอ่า เอออ่าก
ว่ากว่าจะได้กินอ่ะวิดีโอฮะ
โอเค
โอเค เธอไปเสิร์ฟ มันเหมือนกัวลังกา เฮ้ย ไอ้นานา เธอมาดูนี่ไม่เห็นหน้าฉันเลย ดูสิ ถ่ายยังไงวะ
นี่อันนี้เปลือก
มานะ มาดูผลงานหน่อย
เข้า นี่กุมารทองเข้า
<laughs>
มีกินล็อบสเตอร์ มีกินปูยักษ์ด้วยครับ นี่รอกินคนที่รอกิน อันนี้รอแกะ โอเค